คนจะรักกัน ผูกพันหมายมั่นลงไป จะมุกน้ำลุยไฟ
ดีนะ
ปล่อยให้เขาไปตามปรารถนา คนเขารักกัน ใครจะกีดกันฉันเธอ ต่อให้น้ำต่อให้ฟ้า กันขวางหน้าอย่าหวังห้ามได้
เป็นลูกทุ่งด้วย
คนหลงรักกัน กำแพงแข่งกันก็พัง สุดจะฝืนยืนนั่ง สุดแรงพลังจะห้ามปรามไว้ คนเขารักกัน คงมันจากขั้วหัวใจ บีบบังคับ ดับไม่ไหว ตราบสิ้นไร้ชีวัน
พอแล้วมั้ง
ความรักมีพลานุภาพ ดื่มซึ้งซึมซาบ ตราบเท่าชีวิตเรานั้น
จบตรงนี้ละ
ห้ามน้ำไม่ไหล ห้ามไฟไม่ให้มีควัน ห้ามอาทิตย์ ห้ามดวงจันทร์ หยุดแค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ
โอเค เลิก
เอาติ๊บเอาติ๊บติ๊บ
เอามาแล้วเพลงสุดท้าย
มันรับติ๊บเร็วมันรับติ๊บ รับมันไลหน่อยเร็ว
หนิมหนิมแน่นอน
เร็วลุกลุก
มันทรมาน
ลีหัว
ท่านี้นะ เอาท่าแบบหนิมด้วยนะ
เออเอาท่าแบบหนิมด้วยเอาท่าแบบหนิม
ไม่ใช่ครับ ติดคุกนะ เนี่ยเจ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อคำเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออคำเรียงชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลื องเรืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแปรวพราวคำเยินยอเอออกันเกลียวกราวเออเอยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านางภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออ เออเออเรียกอีมาดาวโร
เออโอเค
เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค
อาจจะคู่ที่แบบเอาใจใส่สุดคู่นั้นนะพลิงกับ